อืม เยอะมาก อันนี้เป็นเป็นกวาง ที่ธรรมชาติใช่ไหมคะ อ่า พวกคุณก็คือไม่มีเจ้าของ พวกคุณก็จะอยู่ตามธรรมชาติเนาะ อ่า กวางเรนเดียร์นะคะ ในช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสี กวางเรนเดียร์พวกนี้ก็คือเขาจะ อืม เขาเรียกอะไรอะผสมพันธุ์เนาะเขาจะตั้งท้อง อืม เขาจะผลิตลูกในช่วงนี้ อย่าเพิ่งไป กลับมาก่อน เออ เป็นของธรรมชาติแต่ก็เลยจะแบบกลัวๆนิดนึงเนาะ อืม เขาจะผสมพันธุ์กันในช่วงฤดูนี้แหละค่ะ ไปแล้วค่ะ เขาไม่รอ Pinja แล้ว Pinja จะเดินตามดีกว่านะคะ อืม แต่ตัวหนึ่งมีกระดิ่งด้วยอะทำไมถึงมีกระดิ่ง อุ้ยดูสิวิ่งหยอกกัน นะคะ เออ เดี๋ยว Pinja จะไปถ่ายรูปเขาดีกว่าเนาะ กวางเรนดีเรนเดียร์ที่พวกคุณเคยเห็นกันในภาพสคสนะคะเนาะ อืม popular สัตว์ ป่าธรรมชาติของฟินแลนด์เลยค่ะ เยอะมาก ทุกคนคะวันนี้ Pinja จะพาทุกคนมาดูกวางเรนเดียร์ กวางเรนเดียร์ที่ทุกคนเคยเห็นในอ่า อะไรนะ <laughs> เคยเห็นในภาพสคสเนาะภาพสคสที่ว่าซันซันตาคลอสนั่งนั่นน่ะ เออมาเรามาดูตัวจริงกันค่ะทุกคนค่ะเรามาดูตัวจริงกันอันสามีขับรถตาม Pinja มา ทุกคนน่ารักมากเลยจริงๆนี่ น่ารักมากเลย โอ้ยรถมาแล้ว ทุกคน Pinja จะบอกว่าหนังของเขาอ่ะเอ้ยไม่ใช่หนัง ขนของเขาน่ะ นุ่มมาก อืม นุ่มอีหลีจ้า คนดูสิ นี่ นุ่มมากเลยนะ Pinja ไปจับดูแล้วนุ่มมาก อืม เขาเขาก็สวยเนาะ ดู เต็มไปหมดเลยพี่น้อง น่ารักเนาะ อืม เนี่ยค่ะทุกคน นี่ก็คือกวางเรนเดียร์นะคะ เอ่อ กวางพวกนี้ถ้าเกิดไม่มีกระดิ่งน่าจะเป็นของธรรมชาตินะคะ อ่า อันนี้เป็นของธรรมชาติจ้ะ ถ้าเกิดเขามีกระดิ่งอยู่คอเนาะจ้ะ ถ้าเกิดมีกระดิ่งอยู่ในลำคอก็คือเขาเลี้ยงจ้ะ เขาเลี้ยงเนาะ แต่ว่าอันนี้บ่ได้เลี้ยงจ้ะ ของธรรมชาติค่ะ เออ ของธรรมชาติเบิ่งเขาเพิ่นงามงามจ้ะ ถามว่ากลัวไหม กวางเรนดีเรนเดียร์ไม่ได้น่ากลัวเหมือนเหมือนเหมือนนั่นกวางมูสนะจ้ะ ถ้ากวางมูสตัวใหญ่ๆอันนั้นต้องแล่นหนีเขาค่ะ เห็นไหมเขาก็มีคนจอดรถถ่ายรูปเหมือนกันนะ เออ นี่พี่น้องอุ้ยหลายตัวขนาดเลย